ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้โครงการกุฎีขาวไม่ทิ้งกันนะครับ ได้กับเปิดโครงการนะครับ นะฮะสำหรับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ สำหรับโครงการกุฎีขาวไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่ง ทำโครงการนี้มาช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นโควิดในชุมชนกุฎีขาวจำนวนร้อยกว่าท่านเราได้
ตั้งไว้ก่อน เออเดี๋ยวมันมีอีกตั้งร้อยเจ็ดสิบชุด
ช่วยเหลือจน บัดนี้ไม่มีผู้ป่วยหลงเหลือเลย จนโครงการโครงการของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว ตอนนี้โครงการเราจัดการจัดโครงการกุฎีขาวไม่ทิ้งกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคุณป้าตุ๊กนะฮะตอนนี้ พูดกันครับถึงโครงการนี้นะครับ คุณป้าครับ
เอ่อโครงการนี้นะคะเรา ริเริ่มมาริเริ่มมาสองสามเดือนแล้วนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะตอนนี้โควิดก็ได้หายไปแล้วก็ เราพอมีกำลังทรัพย์มีกำลัง กำลังแรงที่ว่าเราจะช่วยต่อไปเราก็จะช่วยช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเราเห็นแล้วว่าเขาอะลำบากมาก เราก็ร่วมมือกันกับเอ่อพี่น้องพี่น้องในชุมชนนี้เขามีจิตศรัทธาช่วยเราแล้วก็คนข้างนอกด้วยเพื่อนของหลานนะคะเขาก็ช่วยกันเราก็จัด มีเวลาเราก็จัดเขาแล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะคะ
โอเค
เราก็จะไปวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ แล้ว
แล้วตอนนี้เราตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ คุณป้าครับ
เราก็อ๋อเรากำลังจัดเตรียมจัดเตรียมของค่ะแต่แต่
โอเคครับตอนนี้เรามาดูการจัดของเป็นชุดๆถุงยังชีพให้แก่ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณป้าพี่ปุ่นอ่าก็จะมีพี่ปุ่นนะครับ กลุ่มกลุ่มแม่บ้านนะพี่ปุ่นแล้วก็ป้าจิ๋มนะครับพี่จิ๋มนะฮะ อ่ากำลังจัดเตรียมนะครับ สิ่งของนะถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นี้นะ
สิบอย่างสิบอย่าง
แล้วก็มี พี่ป้อมอีกคนนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้าเราพร้อมวันนี้เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
ข้าวสวยดิ ข้าวสวยเลยยี่ห้อนี้เนาะได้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  ได้ไม่ เอารถไปผมเอารถลงล่าง
ข้าวชุดใหม่ ผมว่าข้าวสีไหนสวยกว่ากัน สีเหลืองสวยกว่าป่ะ หรือว่าถุงมันสวยเฉย
พอกันถุงพอกัน ข้าวมันก็เป็นพอๆกันนะข้าวให้ทุกคน ร้านเจลข้าวหมดแล้วเหรอ หมดหมดแล้วนี่ไง ให้อ้นเอามา ห้าสิบชุดอ่ะ ห้าสิบชุดอ่ะมีเปล่านี่ไงเดี๋ยวอ้นเอามาให้ นี่ไงกำลังจะทำเดี๋ยวให้อ้นทำ อะไรล่ะเรียกจังเลยนี่ก็เรียกโอ้ ตายไปจิกด้วย เออหนุ่ม เอา ตำแหน่งที่
วันนี้ทีมงานกุดีขาวไม่ทิ้งกันครับ กำลังทยอยขนของนะครับที่จะไปช่วยผู้ ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดแล้วก็ข้าวกล่องอีก หกร้อย กล่องแล้วก็เขามีมาม่าปลากระป๋องอีกจำนวนมากมายนะครับตอนนี้ครับทีมงานกำลังช่วยกันอยู่นะฮะ เราแล้วก็เดี๋ยวจะไปสมทบกับรายการนะครับเรื่องเล่าภูธรนะครับอีกหกร้อยชุดรออยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเราร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานเปิ้ลเสือเล่าเรื่องภูธรนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังขนของกัน อืมจากไกลจากไกลดึงหนังหน้าดูเช้าเลย ก็ค่อนข้างจะรถคันใหญ่หน่อย โอเคนะครับรู้สึกว่าจากไกลเลยผมสองรอบเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะ
ได้แล้ว เอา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 
วันนี้ก็ได้ถึงเวลานัดหมายแล้วนะเราก็กำลังออกขนของออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับไป ขยับแถวมาหน่อย ขยับแถวมาหน่อย เติมแถวมาหน่อย เอาไหวไหมอย่างเงี้ย
เอ๊ะปลากระป๋องกระจายแล้วเนอะ
เรื่องเรื่องเรื่อง เราถุงนี้เรา เอาแยกไว้ที่ไหนนะที่เราถุงไฟหนึ่ง
ถุงถุงเอา
เอาเรื่องของหนึ่ง
ส้ม
เอาด้วย นี่ได้ยังก่อน
ส้มโอ้โห
เพิ่มเร็วๆเลย